เคยสงสัยกันไหมครับว่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่การละหมาดเนี่ย เราจะเตรียมตัว เตรียมใจชำระทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญของทุกอย่างเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันในเรื่องของวูดู หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ พิธีกรรมการอาบน้ำละหมาด เพื่อความบริสุทธิ์ในศาสนาอิสลามนั่นเองครับ แล้ววูดูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ มันคือพิธีกรรมการชำระล้างที่จำเป็นมากๆ เพื่อทำความสะอาดตัวเองจากสิ่งที่เราเรียกว่าฮะดัสเล็ก หรือมลทินเล็กน้อย ก่อนที่เราจะไปละหมาดหรือซาลาดครับ คือเป็นขั้นตอนที่แบบว่าขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ สำหรับวันนี้เราจะคุยกันตามนี้เลยนะครับ 1 คือภาพรวมของวูดู 2 คือส่วนที่เป็นแกนหลักหรือฟารดู 3 คือส่วนเสริมเพื่อความสมบูรณ์ที่เรียกว่าซุนนัต 4 คือเรื่องของบทขอพรหรือดูอา และสุดท้ายเราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เรื่องของวูดู หรือการชำระร่างกายก่อนละหมาด ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 2 ส่วนที่ต้องทำคู่กันไปครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ดูว่าการทำวูดูเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างบ้านหลังหนึ่งขึ้นมา ส่วนที่เรียกว่าฟารดู ก็คือส่วนที่จำเป็นสุดๆ เปรียบได้กับเสาเอก เสาโทหรือรากฐานของบ้านเลยครับ ถ้าไม่มีส่วนนี้บ้านก็พังลงมาเลย ในขณะที่ส่วนที่เรียกว่าสุนัตเนี่ย มันคือส่วนที่ส่งเสริมความสมบูรณ์ เปรียบเหมือนกับการตกแต่งบ้าน การทาสีสวยๆ การติดผ้าม่าน ถามว่าไม่มีได้ไหม ก็ได้ บ้านก็ยังอยู่ แต่ถ้ามี โอ้โห บ้านก็จะสวยงามสมบูรณ์แบบขึ้นมาทันทีเลยครับ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่ส่วนของฟารดูกันก่อนเลย หรือก็คือเสาหลักของบ้านหลังนี้นั่นเองครับ ย้ำอีกทีว่านี่คือรากฐานที่ขาดไม่ได้ ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้น องค์ประกอบฟารดูเนี่ยมีอยู่ 6 อย่างด้วยกันที่ต้องทำเรียงตามลำดับเป๊ะๆเลยนะคะ 1. การตั้งเจตนาหรือเนียะในใจ ซึ่งต้องทำตอนที่น้ำสัมผัสใบหน้าเป็นครั้งแรก 2. คือการล้างหน้าให้ทั่วครับ ตั้งแต่ไรผมลงมาจนถึงปลายคาง แล้วก็จากหูข้างหนึ่งไปจรดอีกข้างหนึ่ง 3. ล้างแขนทั้งสองข้างให้เกลี้ยง รวมถึงข้อศอกเข้าไปด้วย 4. ใช้มือที่เปียกน้ำเนี่ยเช็ดศีรษะบางส่วน 5. ล้างเท้าทั้งสองข้างให้สะอาดไปจนถึงข้อเท้า และข้อที่ 6 ซึ่งสำคัญมากๆ คือ ทุกๆ อย่างที่ว่ามานี้ต้องทำเรียงตามลำดับนี้เท่านั้น ห้ามสลับเด็ดขาดครับ ฉะนั้นหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าหากว่าขั้นตอนฟัรดูข้อใดข้อหนึ่งตกหล่นไป หรือว่าทำสลับลำดับกัน วูดูทั้งหมดจะถือว่าเป็นโมฆะทันที ต้องกลับไปเริ่มทำใหม่ตั้งแต่ต้นเลย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมถึงเปรียบมันเป็นเหมือนเสาหลักของบ้าน ขาดไปไม่ได้เลย เอาล่ะ พอเราสร้างโครงสร้างหลักของบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาตกแต่งบ้านให้สวยงามกันครับ ซึ่งก็คือส่วนของสุนนัตนั่นเอง เป็นการปฏิบัติที่จะมาช่วยเสริมความสมบูรณ์แบบและเพิ่มพูนผลบุญให้เราครับ การปฏิบัติที่เป็นสุนนัตเนี่ยมีอยู่หลายอย่างเลยครับ ที่จะทำให้วูดูของเรา perfect ขึ้นไปอีก อย่างแรกเลยคือการเริ่มต้นด้วยการกล่าวบิสมิลลอฮ์ครับ จากนั้นก็จะมีกลุ่มการกระทำที่มักจะทำซ้ำ3ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าสะอาดจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือถึงข้อมือ การบ้วนปาก หรือการสูดน้ำเข้าจมูกแล้วสั่งออกมา แล้วก็ยังมีการล้างอวัยวะส่วนที่เป็นฟัรดูซ้ำ3ครั้งด้วย แต่ว่ายกเว้นการเช็ดศีรษะนะครับ อันนั้นครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่งดงาม อย่างเช่นการเริ่มล้างจากอวัยวะด้านขวาก่อนด้านซ้ายเสมอ แล้วก็การใช้นิ้วมือของเราเนี่ยสางตามซอกนิ้วมือนิ้วเท้าเพื่อให้น้ำเข้าถึงทุกส่วนจริง ๆ ครับ และที่สำคัญต้องจำไว้เลยนะครับว่า ถึงแม้การปฏิบัติเหล่านี้จะเพิ่มคุณค่าทางจิตวิญญาณ และผลบุญให้เราแบบมหาศาลเลย แต่ถ้าเกิดเราข้ามไปก็ไม่ได้ทำให้วูดูของเราใช้ไม่ได้นะครับ บ้านของเราก็ยังคงตั้งอยู่อย่างมั่นคงแข็งแรงเหมือนเดิม มาถึงส่วนต่อไปกันครับ นั่นก็คือดูอาหรือบทขอพร ส่วนนี้เปรียบเสมือนกรอบรูปสวยๆ ที่มาใส่ให้กับบ้านของเรา เป็นกรอบทางจิตวิญญาณที่โอบล้อมพิธีกรรมนี้ไว้ ทั้งตอนเริ่มและตอนจบเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำวูดูเนี่ย ก็มีคำแนะนำให้เรากล่าว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรรอฮีมครับ ซึ่งความหมายก็คือ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ การกล่าวคำนี้ก็เหมือนกับการประกาศเจตจำนงของเราว่า การกระทำทั้งหมดที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้ เราทำเพื่อพระองค์ พอเราทำวูดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีดูอาอีกบทหนึ่งที่ทรงพลังมากๆครับ บทนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยการปฏิญาณตนถึงความศรัทธา และปิดท้ายด้วยการวิงวอนที่ลึกซึ้งมากๆว่า โอ้อัลลอฮ์ขอทรงโปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้สำนึกผิด และทำให้ข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ชำระตนให้บริสุทธิ์ด้วยเถิด คือมันเป็นการเชื่อมโยงความสะอาดทางกาย เข้ากับความบริสุทธิ์ของจิตใจข้างในได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ กับการสร้างบ้านแห่งความบริสุทธิ์ที่สมบูรณ์แบบทั้งภายนอกร่างกาย และภายในจิตวิญญาณ ถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมดให้เห็นชัดๆ อีกครั้งนะครับ วูดูที่ถูกต้องใช้ได้เนี่ยจำเป็นต้องมีเสาหลักฟัรดูที่แข็งแกร่ง แต่ถ้าเราอยากได้วูดูที่สมบูรณ์แบบ เราก็จะเพิ่มการตกแต่งแบบสุนนัตเข้าไป และทั้งหมดนี้ก็จะถูกโอบล้อมด้วยกรอบแห่งดูอาที่สวยงาม ซึ่งจะนำเราไปสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงทั้งภายนอกและภายในครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยข้อความจากบทดูอาเมื่อสักครู่นะครับ ที่สะท้อนเป้าหมายสูงสุดของการชำระล้างได้ดีจริง ๆ นั่นก็คือการวอนขอให้เราได้เป็นหนึ่งในผู้ที่สำนึกผิด และเป็นหนึ่งในผู้ที่ชำระตนให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้ง เกินกว่าแค่การทำความสะอาดร่างกายภายนอกไปมากเลยครับ